รถไฟ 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 น้อง มาฮอดอนุสาวรีย์แล้วพี่น้อง โอ้ย สวยงามแฮงอีหลีเนาะ
พี่น้อง มะนาวตื่นเต้นแฮงเด้อจ้ะ มื้อนี้นะปีใหม่เนาะจ้ะ ปีใหม่บัดทีนี้นะ สิ่งที่มะนาวอยากไปนะคือที่สุดนะ คือเซ็นทรัลกับรถไฟเนาะพี่น้อง ไปนั่งรถไฟกับสยามพารากอนนี่แหละ กับตึกใบหยก แต่ความหวังความฝันของมะนาวสิเป็นจริงแล้วพี่น้องเอ้ย มะนาวก็ตื่นเต้น มะนาวน่ะสั่นเนาะจ้ะ ตอนนี้นะ คือไปบอกเจ้านายเนาะ ขอเจ้านายไปเนี่ย <coughs> ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้ทุกคนหลายๆ นะจ๊ะ มาพบมาพ้อกับช่องสาวลาวมะนาวส้มคือเก่านะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ คือไปบอกเจ้านายเนาะจ้ะ ว่าสิไปหาญาติหาเพื่อนนั่นอยู่สยามนี่แหละจ้ะ เจ้านายก็เลยถามว่ามีเงินบ่ ก็เลยบอกเพิ่นไปว่ามีอยู่จ้ะ มีเท่าไหร่เพิ่นว่า 1,000 1,000 พอบ่เพิ่นว่า มะนาวก็เลยบอกว่าพออยู่จ้า พอว่าเสียแต่ค่ารถ ค่ากินค่าอยู่บ่ได้เสีย เสียแต่ค่ารถนะพออยู่จ้ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าจักหน่อยไปเงินบ่พอ จักหน่อยสิตกรถบ่มีเงินค่ารถกลับบ้านเด้เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยให้มะนาวมา 2,000 เนาะพี่น้องเอ้ย มะนาวน่ะดีใจเทิงเจ้านายให้เงิน แล้วก็ดีใจเทิงมะนาวสิได้ไปเห็นสยามพารากอนครั้งแรกพี่น้องเอ้ย สิไปเบิ่งพลุ เขาเจ้าจูดพลุงามๆ ไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นแนวใด เพราะว่าหมู่เพิ่นเว้าว่าสิมีเขาเจ้าจูดพลุใหญ่ๆ งามๆ อยู่นั่นนะพี่น้องเอ้ย มะนาวก็เลยว่าอยากไปแฮง มะนาวก็สิได้ไป มะนาวต้องนั่งรถเมล์จากนครปฐมเนาะ ไปลงอนุสาวรีย์ แล้วก็จั่งต่อรถจากอนุสาวรีย์ไปอีกที่หนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่า มะนาวสิไปได้อยู่บ่ หรือมะนาวสิไปผิดไปถูกอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าด่านนี้มะนาวสิผ่านอยู่บ่ สิเป็นแนวใดตอนจบนะ ฝากพี่น้องรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้มะนาวเป็นกำลังใจให้มะนาวแหน่เด้อจ้ะ คลิปนี้แบบ โอ้ย ตื่นเต้นแฮงเลยจ้ะเด้อ ไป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 พี่น้อง ไปไป
สวัสดีค่ะ FC
กำลังสิไปเนาะจ้าพี่น้อง ไปเบิ่งพลุ ไปสยามพารากอนจ้า ไปเบิ่งเขาเจ้าจุดพลุครั้งแรกของเฮา สิเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า
กันเด้อจ้า
ตอนนี้ก็ถ่ารถอยู่เนาะพี่น้อง กำลังรอรถอยู่ถนนนี่แหละจ้า ตอนนี้ก็ถ่ารถอยู่เนาะจ้าพี่น้อง สาวลินถ่ารถอยู่จ้า รถยังบ่มาอยู่จ้า
รอรถจะถึงชั่วโมงแล้ว
จ้า
ค่ะ
รอแล้วรออีกจ้า รอรถเมล์ นั่งรถเมล์ไปลงอนุสาวรีย์ชัยนะคะ
ไปหาผู้ค่ะ
น้อง ตอนนี้เฮาก็นั่งรถเมล์เนาะจ้า ได้ขึ้นรถเมล์แล้ว แต่ว่าเฮาต้องได้ต่อรถเมล์อีกเนาะจ้า มาเบิ่งนำกันว่าเทื่อสิฮอดอันบ่อนจุดหมายปลายทาง เฮาสิได้นั่งจักต่อเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันจ้า
ค่ะ คนละ 25 บาทพี่น้อง
คนละ 25 บาทไปอนุสาวรีย์นี่นะจ๊ะ รถเมล์ก็จะประมาณนี้ บ่ฮู้ว่าสิฮอดอนุสาวรีย์จักโมงเนาะจ้ะพี่น้อง จอดเอาผู้โดยสารจ้า นี่ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ รถเมล์ของประเทศไทย นี่ก็สิจากนครปฐมไปฮอดอนุสาวรีย์ชัยเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มาเบิ่งนำกันว่าเฮาสิไปฮอดอนุ นั่งอยู่รถเมล์จ้ะพี่น้อง กับสาวลินจ้า
ในรถจ้ะพี่น้อง
เฮาสิพากันไปไส บ่บอก
อนุสาวรีย์
บอกได้ว่าไปอนุสาวรีย์ แต่ว่าเฮาสิไปหยังน่ะ มาถามกันเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาสิไปหยัง ถ้าพี่น้องเบิ่งจุดหมายปลายทางเด้อว่าเฮาสิไปฮอดไสเนาะพี่น้องเอ้ย
ตามมา ตามมา
ตอนนี้เฮาสิพากันไปเบิ่งเขาเจ้าจุดพลุอยู่กลางกรุง
ตามมา
จะอยู่บ่อนมืดเด้
สว่างแล้วทีนี้
ไปพี่น้องไป พ่อแม่พี่น้องทุกคน ตอนนี้ก็ออกจากบ้านตั้งแต่ 4 โมงปลายเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงแลงแล้ว เฮาก็ยังบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเฮารอรถเมล์ผิดป้ายแหน่เนาะพี่น้อง ก็เสียเวลาไปประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่แหละจ้ะ รอรถเมล์ผิดป้าย
กาย 5 เนาะ
เพราะว่าขึ้นรถเมล์ครั้งแบบ ขึ้นรถเมล์แบบบ่ได้ขึ้นรถเมล์เฮิงแล้วเนาะพี่น้อง ก็เลยเป็นงงๆแหน่ ไปขึ้นรถเมล์ผิดป้ายเนาะพี่น้อง
นอนอยู่กรุงเทพฯ
ก็มาลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าเฮาสิฮอดอนุสาวรีย์ชัยตอนจักโมงเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงแลง 6 โมงแลงแล้ว ก็ยังบ่ฮอดอนุสาวรีย์ ยังบ่ทันครึ่งทางอยู่เนาะพี่น้อง ก็ฮอดอนุสาวรีย์แล้วก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง นี่ก็อยู่ในรถเมล์อยู่เนาะจ้า กับสาวลินจ้า พี่น้อง ตอนนี้ฮอดแล้วเด้อจ้าพี่น้อง 6 โมงกว่าๆ ก็ฮอดแล้วเด้อจ้า ฮอดอนุสาวรีย์ชัยแล้วจ้า พี่น้องจ้า
เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันด้วยจ้าว่าสิเป็นบรรยากาศแนวใด สาวลินสาวลิน
ค่ะ
ฮอดหรือยัง
ถึงแล้วจ้าพี่น้องอนุสาวรีย์จ้า
ฮอดใจแล้ว ไปขึ้นไปบันไดเลย
คนเยอะมากเลยพี่น้อง
เออไอเนี่ยแม่งพูดเร็วเลยเมื่อวานแม่งนัดพี่วิ่งนะแล้วมันเห็นคนแก่คนหนึ่งวิ่งวิ่งผ่านหลังไปเว้ยผ่านกล้องไปมันบอกว่า ถ้ามึงวิ่ง
สาวลินเดินนำหนาไปแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
ไม่ได้มีอะไรใกล้เคียงกับกูเลย
น้องมาฮอดอนุสาวรีย์แล้วพี่น้องอุ้ยสวยงามแฮงอีหลีเนาะจ้ะ พี่น้อง ซ้ำมางามกระดักกระโดดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ตอนกลางคืนนี่ป้าโทงามแฮงอีหลีเด้อจ้ะ แบบไพ่แสงสีแบบป้าโทมีปุงมีป่าย ป่ายใหญ่ๆน่ะพี่น้อง ป่ายใหญ่ๆแล้วก็ไฟแสงสีแบบงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดคนก็หลายๆเลยจ้ะร้านขาย ของก็หลายเลยจ้ะรถเนี่ยบ่ผู้ สวยงามแฮงเลยจ้ะ ถนนแบบอยู่เทิงสูงๆกะ อิหยังเกาะถนนสะพาน มีตึกนำนะจ้ะ ตึกสูงๆอ่ะพี่น้อง ป๊าดงามอีหลีเลยจ้ะ สาวลินกำลังแอปอยู่เลยจ้ะ สาวลินแอปถ่ายรูปอยู่เลยจ้ะ
โอ้ยบรรยากาศ
ขยับไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้ขยับไป อุ้ยวิวงามอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องมื้อเนี้ย สวยงามจังเลยสาวลิน สวยงามสวยงามแห่งลีล้อพี่น้อง ป๊าด มึงดูนี่ แบบวิวได้ดีแห้งเลยอะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องป๊าดตื่นตาตื่นใจแห้งเนาะ ตื่นตาตื่นใจแห้งแบบโอ้ยอลังการงานสร้างแห้งเลยพี่น้องเอ้ย สวยงามมาเลยอ่ะโอ้ย รถไฟ รถไฟรถไฟรถไฟ พี่น้องรถไฟ อู้รถไฟสวยงามมาเลยพูดก็นึกว่าอันถนนรถอันใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องอยู่ข้างบนน่ะ อันที่ไหนได้บ่แม่นเนาะ ถนนรถไฟเด้อจ้ะอยู่เทิงน่ะป๊าดรถไฟแล่นอยู่เทิงพู้นจ้ะ คักแฮงเด้อจ้ะ คัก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 พี่น้องคักอีหลี สุดยอดสุดยอดเลยจ้ะไอสลินงามแฮงบ่อนุสาวรีย์
สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องคนก็เยอะมาก
อนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ แม่นจ้ะพี่น้องสลินงาม
คนเยอะมากเลย
พี่น้องคอมเมนต์ให้เบิ่งในเด้อจ้าว่าสลินกับอนุสาวรีย์ได้งามกว่ากันนะจ๊ะ <laughs> อู้สวยงามแฮงจ้ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ สวยสวยสวย สุดยอดเลยจ้า ตอนนี้เฮากะ มาฮอดอนุสาวรีย์เนาะจ้ะบัดที่นี่นะ สิพากันไปต่อ EP 2เนาะจ้ะพี่น้อง สิพาพี่น้องไปต่อ EP 2ก็คือ สิพากันไปเบิ่งอันสยามพารากอนแบบไปเบิ่งเขาเจ้าจุดพลุปีใหม่ ฝากพี่น้องอัน ติดตามตอนต่อไปด้วยพี่น้องว่า เฮาสิได้ไปเบิ่งอันเขาเจ้าจุดพลุอยู่บ่เนาะจ้ะพี่น้อง กะ
ไปเบิ่งนำกันว่าเฮาสิได้ไปไสแหน่เนาะพี่น้อง ต้องนั่งรถเข้าไปหาสาวแนนี่อยู่ในซอยอีกทีหนึ่งเนาะ เพิ่นอยู่ในซอยเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่แหละจ้า นั่งวินเข้าไปประมาณคนละ20 บาทเนาะ กะให้เพิ่นพาทัวร์พาเลาะพาชมเนาะพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาเนาะ สวยงามแฮงพี่น้องเอ้ย ถูกใจคัก ฝากพี่น้องติดตามรับชม EP 2 แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า ไปพ้อกัน EP 2 นะจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่งคลิป บ๊ายบายจ้า